อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานมื้อนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนให้พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานที่ให้ได้รับทราบและจะเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคอีสานสิมีอากาศร้อนในตอนกลางเว็นจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบางพื้นที่เน้นในส่วนของจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายชัยภูมิขอนแก่นอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮามาอัปเดตเรดาร์ฝนกันเลยจ้ะเรดาร์ฝนตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอสะไคเมืองโพนพิสัยเฝ้าไร่รัตนวาปีจังหวัดหนองคายอำเภอสางค่อมจังหวัดอุดรธานีจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังถ้าเห็นว่าเป็นภาษากลางก็คือแอดมินใส่โปรแกรมอ่านเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่บอกกันในคลิปก่อนๆว่าแอดมินยากลูกหลายบางเทื่อก็บ่ว่างอ่านให้พี่น้องได้รับทราบก็ขออนุญาตใส่โปรแกรมคอมพิวเตอร์จ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ